ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงงานดวง โรงงานดวงวันนี้ เรามาผลิตดวงให้แก่ชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนเมษายนพุทธศักราช 2566 วิธีการดูดวงด้วยลัคนาราศีจะมีความแม่นยำมากกว่าแบบราศี ถ้าต้องการตรวจสอบว่าท่านอยู่ลัคนาราศีไหน สามารถส่งวันเดือนปีเกิด เวลาที่เกิด จังหวัดที่เกิด มาใน LINE Official ของโรงงานดวง รายละเอียดตามด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ก่อนที่จะนำทุกท่านเข้าสู่รายการผลิตดวงของเราวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวโรงงานดวงกันด้วยนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องตัวตนของเจ้าชะตาลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน ลักษณะโดยทั่วไปของผู้ที่มีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน จะเด่นในเรื่องมีความเป็นแม่ เป็นคนอารมณ์ดี ช่างจินตนาการ ช่างเอาใจ มีเมตตาอ่อนหวาน มีหัวทางศิลปะ มีความคิดสร้างสรรค์แต่ก็มักจะเป็นคนอ่อนไหวง่าย ขาดความมั่นใจในตัวเอง และมักจะมีนิสัยที่โลเล อาชีพที่เหมาะสมของผู้ที่มีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเด็กและผู้หญิง อาชีพสถาปนิก กิจการทางน้ำ กิจการขนส่งเป็นต้น เรื่องการเงินของเจ้าชะตาลัคนาราศีกรกฎดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวอาทิตย์ ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนจนถึงวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2566 ดาวอาทิตย์จะสถิตอยู่ในภพสุภะได้มาตรฐานอุจจาวิราช ดาวเจ้าเรือนของภพสุภะนั้นคือดาวพฤหัส ดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสเป็นดาวคู่สมพลกัน เจ้าชะตาจะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านหรือที่ทำงาน หรืออาจจะรวมไปถึงคู่ค้าทางธุรกิจอีกด้วย ในเรือนสุภะยังมีดาวพฤหัสอยู่ร่วมเรือน เจ้าชะตามักจะวางแผนการเงินจัดสรรการเงินไว้ใช้ในอนาคตได้อย่างดี เป็นที่พึ่งพาให้แก่ผู้อื่นได้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงาน มีความมั่นคงเป็นอย่างมาก แต่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังจะมีศัตรูจ้องทำลายชื่อเสียงได้ เมื่อมองกลับไปที่ภพสหัชชะ จะมีดาวเกตเล็งกับเรือนสุภะอยู่ ในช่วงนี้เจ้าชะตามักจะมีเพื่อนฝูงพาออกเดินสายมู เพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เป็นประจำประจำ ต่อมาในวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2566 ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนการเงิน จะย้ายออกจากภพสุภะราศีมีน เข้าสู่ภพกัมมะราศีเมษ ได้มาตรฐานอุด ดาวจะให้คุณในเรื่องการเงินแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก เงินทองในช่วงนี้จะไหลมาเทมา จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด แต่ว่าในช่วงนี้เจ้าชะตาจะต้องระวังอาจเกิดปัญหาขัดแย้ง มีศัตรูจ้องทำลาย หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุจากความใจร้อนและความเร็วได้ครับ ในวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2566 ดาวพฤหัส ดาวเจ้าเรือนภพสุภะและเรือนภพอริ จะย้ายจากภพสุภะราศีมีน เข้าสู่ภพกัมมะราศีเมษ ได้มาตรฐานราชาโชค ในช่วงต่อไปนี้อีก1 ปี ดวงเรื่องการเงินและการงานของเจ้าชะตา จะเปิดเป็นอย่างมาก เตรียมรับทรัพย์ก้อนใหญ่กันได้เลย เพราะในภพกัมมะหรือภพการงานของเจ้าชะตาลัคนาราศีกรกฎ มีดาวที่ให้คุณมาสถิตรวมกันถึง4ดวงได้แก่ 1. ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์นี้เป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะหรือภพการเงินมาสถิตได้มาตรฐานอุด ความหมายของอุดคือความสูงส่ง ความยิ่งใหญ่ จุดสูงสุด ในเมื่อดาวการเงินให้มาตรฐานที่สูงส่งแบบนี้ ก็เตรียมรับทรัพย์กันได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎ 2. ดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะและภพวินาศ ได้มาตรฐานอนุเกษตรแบบสลับเรือน เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ที่จะต้องติดต่อกับคนหมู่มาก เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารประสานงาน หรืองานออนไลน์ผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้ หรืออาจจะได้ไปทำงานในต่างประเทศ มีงานที่ต้องเดินทางเป็นประจำ หรืองานที่คนอื่นทำทิ้งไว้แล้วมารับช่วงต่อ งานที่เกี่ยวกับการทำลาย หรืองานลับๆ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก 3. ดาวราหู ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนของภพมรณะ ได้มาตรฐานเทวีโชค เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์อาจได้รับช่วงต่อ งานจากบรรพบุรุษ ฐานะทางการเงินจะดีขึ้น เพราะได้รับมรดกจากกิจการงาน และมักต้องเดินทางไกลอยู่เป็นประจำ อันเกิดเหตุจากการงาน 4. ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนของภพสุภะและภพอริ ได้มาตรฐานราชาโชค ดาวพฤหัสจะส่งผลอย่างไรกับดวงของเจ้าชะตา สามารถติดตามได้ในเรื่องดาวพฤหัสย้ายตอนท้ายคลิป สรุปเรื่องการเงินของเจ้าชะตาลัคนาราศีกรกฎ ถือว่าดีมากๆเลยครับ เรื่องการงานของเจ้าชะตาลัคนาราศีกรกฎ ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวอังคาร ดาวอังคารจะสถิตอยู่ในภพวินาศ ได้มาตรฐานอนุเกษตรแบบสลับเรือนกับดาวพุธ ที่สถิตอยู่ในภพกัมมะ หรือภพการงานของเจ้าชะตา เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ได้ไปทำงานในต่างประเทศ ทำงานอยู่เบื้องหลัง ทำงานที่ไม่เปิดเผย หรือทำงานลับๆ ทำงานอยู่ในศาสตร์ลึกลับ สถานที่ลับๆ ทำงานเกี่ยวกับการทำลาย หรือศาสตร์ลึกลับ โหราศาสตร์ จิตศาสตร์ และงานที่เกี่ยวกับการขนส่ง จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่ก็ต้องระวังบุตรหลานบริวาร หรือคนที่มีอายุน้อยกว่า จะนำเรื่องเดือดร้อนความเสียหายมาให้ และเมื่อกลับไปมองที่ภพกัมมะ หลังจากวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2566 จะมีดาวที่ให้คุณในเรื่องการงานแก่เจ้าชะตาถึง 4 ดวง ยิ่งส่งเสริมให้คุณแก่เจ้าชะตาในเรื่องการงานเป็นอย่างมาก สรุปโดยรวมแล้ว เรื่องการงานของเจ้าชะตาลัคนาราศีกรกฎ ถือว่าดีมากๆครับ ถือว่าถ้าดูเฉพาะเรื่องการงานเรื่องเดียว ชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนเมษายนนี้ ถือว่าดวงดีเป็นอันดับหนึ่ง ในทั้ง 12 ลัคนาราศีเลยก็ว่าได้ครับ เรื่องคู่ครองคนรักของเจ้าชะตาลัคนาราศีกรกฎ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีกรกฎ คือดาวเสาร์ สถิตอยู่ในภพมรณะ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ไปจนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ดาวเสาร์ ดาวแห่งโทษทุกข์ และยังเป็นดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ ในช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีปัญหาในเรื่องคู่ครองคนรัก คู่หุ้นส่วน หรือคู่ค้าคู่สัญญาเกิดขึ้น อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อาจจะเกิดความขัดแย้งกับคนรักอยู่เป็นประจำ หรืออาจจะถูกหุ้นส่วนโกงเงินได้ หรือคนที่แต่งงานแล้ว ก็จะมีการจากกัน มักจะหย่าร้างกัน หรืออาจจะเกิดปัญหาเรื่องมรดกขึ้นได้ สรุปโดยภาพรวมแล้ว เรื่องคู่ครองคนรักของเจ้าชะตาลัคนาราศีกรกฎ ถือว่าไม่ค่อยดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎ Lucky in Game แต่ไม่ Lucky in Love เลยครับ ในเดือนเมษายนนี้ จะมีดาวใหญ่ๆย้ายที่สำคัญได้แก่ ดาวพฤหัส ดาวพฤหัส ดาวแห่งความสำเร็จและปัญญา จะโคจรได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดในรอบ 12 ปี ฟ้าเปิดดวงเปิดแล้ว เตรียมรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตกันได้เลยครับ การที่ดาวพฤหัสย้ายในวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2566 ในครั้งนี้ จะส่งผลดีในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎ การงานเด่น ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก และถ้าพูดถึงในเรื่องการงาน ถือว่าดวงการงานจะดีมากที่สุด ดีมากที่สุดในทั้ง 12 ลัคนาราศีเลยทีเดียวครับ เพราะดาวพฤหัสที่เสวยมาตรฐานราชาโชค นั้นทับกับเรือนกัมมะ หรือเรือนการงานของเจ้าชะตา จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นจากการงาน การงานจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เกิดความเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งยังเล็งกับเรือนพันธุ ซึ่งจะส่งผลให้เจ้าชะตาที่คิดจะซื้อบ้าน ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ รถยานพาหนะ จะได้ซื้อ และสำหรับคนที่คิดอยากจะขาย ก็จะได้ขายได้สำเร็จ ใครที่คิดจะเป็นตัวแทนนายหน้า ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่ก็ต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนรัก คู่หุ้นส่วน เพราะดาวเสาร์ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ สถิตอยู่ในภพมรณะ และก็ต้องระวังในเรื่องการใช้เงิน และอย่าให้ใครยืมเงินโดยเด็ดขาด เพราะอาจจะไม่ได้คืน ทั้งนี้เกิดจากการที่ดาวมฤตยูไปสถิตอยู่ในภพลาภะนั่นเอง รายรับจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีรายจ่ายอย่างต่อเนื่องเช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับดวงที่โรงงานดวงของเราผลิตมานี้ พูดคุยกันได้นะครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนของคุณ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับชาวโรงงานดวงกันด้วยนะครับ และหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วย แล้วพบกันใหม่ในดวงหน้า โรงงานดวงวันนี้ ขอสวัสดีครับ